นี้ผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดนครพนมนะครับให้เกียรติมาร่วมในงานเป็นอย่างมากนะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการ ขวัญใจพี่น้องชาวอำเภอบ้านแพงจริงๆ ไปเป็นรางวัลชมเชยนะครับ นะครับนั่งชมการรำของนางรำซึ่งแต่งตัวตั้ง
ฝั่งโขงของงาม อยู่ตรง คือเมืองนครพนมศรีสัตนาคา แผ่พระเมตตาลงกลางร่มใจ ไพรฟ้านา ไทยว่าคนอีสานผู้ ไทยว่าเมืองอีสานแห่งเคยมาบอกพระธาตุเรนูเกิดบันจันทร์ อยากให้มายืนอยากให้มาอยู่ใกล้โค กระบือ นครพนม
ก็ขออนุญาต ซุ้มพิธี ท่านยกท่านนายกขวัญบุชิมบ่
โอ้ยจะเป็นแซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่วันนี้ไหม